โอเคต่อ นะครับ นะ
เกิดเพราะอะไร
คือปัญหาเนี่ย ข้อต่อตรงเนี้ย เวลาเราถูกรับน้ำหนักนานๆมันจะมีเอ็นยึดมีอะไรมันก็จะเกิดการยึดติดไม่เคลื่อนไหวแล้วเกิดการอักเสบอยู่ตรงนี้ ของเสียก็ค้างๆเหมือนกล้ามเนื้อนั่นแหละ นั้นข้อก็จะยึดติดกัน นะครับหรือน้ำหนักที่เขากดลงมาเนี่ยมันทำให้ ข้อตรงนี้เสียดสีกันมากขึ้นแล้วก็อัดติดกันเนื่องจากหมอนรองกระดูกอาจจะเริ่มเสื่อมลงจากอายุน้ำหนักตัวที่เดิมมันเคยหนาประมาณเซนหนึ่งมันยุบเหลือครึ่งเซนอย่างเงี้ย ข้อต่อมันก็ชิดกันมากขึ้นถูกไหม ข้อมันก็ขยับได้ไม่ดี ก็เกิดการไหลเวียนเกิดการของเสียที่มาค้างในนี้ แล้วเราก็เหมือนกับใช้งานน้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้ขยับเขยื้อนเขาให้ข้อเขาขยับเขยื้อนให้เลือดมันไหลเวียนออกไป ก็เกิดการติดขัด คนมาเนี่ยหลังแข็งเป็นท่อนเลยใช่ไหม ปกติข้อเนี่ยมันจะขยับได้มันจะทำให้เรางอได้บางคนงอแบบตัว L เลยเป็นท่อนเลย ปกติต้องงอแบบโค้งถูกไหม เพราะงอแบบโค้งก็คือทุกข้อมันขยับหมด นี่แหละเพราะฉะนั้นการเราก็จะต้องตรวจประเมินเข้าไปในระดับข้อต่อด้วย ในจอยด้วยเหมือนกัน คนไข้บางคนมาหลังแข็งมาเนี่ยก้มก็เป็นแบบตัว L เลยครับมาเป็นท่อนเลย แต่ถ้าคนปกติจะก้มแล้วโค้ง นั้นการตรวจหลังไว้เราเรียนเราจะต้องสังเกตคนไข้คนนี้ก้มแล้วเป็นแบบไหน ก้มแบบเป็นท่อนหรือก้มแบบโค้งปกติ มันจะบ่งบอกได้ว่า พยาธิสภาพของโรคนั้นอยู่ตรงไหนด้วย นั้นการตรวจร่างกายของเราไม่ได้ตรวจแค่เส้นอย่างเดียวเราต้องตรวจเข้าไปในข้อต่อในเส้นประสาทในอะไรต่างๆทั้งหมดเราถึงจะรู้ว่าโรคมันอยู่ที่ไหนถึงจะแก้โรคได้ที่แม่นยำมากขึ้น นะ
การก้มเป็นท่อนก้มยังไง
บางคนคือปกติหลังเราก้มเนี่ย ข้อทุกข้อมันจะค่อยๆงอหมด มันเคลื่อนไหวก็โค้งไงโค้งเป็นตัวเหมือนตัว U อย่างเงี้ย ตัว C แต่พอก้มเป็นท่อนเนี่ยก็คือก้มแบบตัว L เป็นท่อน
หักเหลี่ยม
หักเหลี่ยมเลยคือแทนที่จะโค้งเป็นนั้น
หักศอก
โค้งตรงไปเลยหลังมันยึดติดเป็นท่อน
หลังก้มไม่ลง
ใช่
ลงได้
ข้อมันยึดติดกันไง
คอกับไหล่
เนาะบางคนก้มได้แค่คอนั่นแหละมันอาจมีผลหมดทั้งกล้ามเนื้อทั้งเส้นหรือเกิดจากข้างใน งั้นโรคของเราบางทีเรานวดแล้วได้ผลไม่ได้ผลมั่งก็ขึ้นอยู่กับโรคเขาอยู่ในระดับไหนไง อยู่ในระดับกล้ามเนื้อเส้น พวกเราก็จะนวดได้ผลแต่ถ้าโรคเขาเรื้อรังนานๆเข้าก็เข้าข้อต่อ เข้าไปในข้อต่อมีปัญหาในกระดูกในข้อตรงนี้เราจะแก้ยาก นะฮะ คนถึงต้องมีวิชาการรักษาเข้าไปในกระดูกเรียกว่าจัดกระดูกนั่นเอง แต่การจัดกระดูกทั่วไปยังใช้ไม่ถูกต้องไปดัดเขาแรงๆเขา ไม่ดีจริงๆไม่ใช่ นะอันนั้นยังแค่ผิวเผินมากเลย ไปเห็นคนมาดัดก๊อกดัดแก๊กซึ่งไม่ใช่ประโยชน์เลยอันตรายสูงด้วย อาจารย์จะไม่ใช้ตรงนั้นเราจะมีวิชาเข้าไปรักษาในข้อในกระดูกของเราต่างหาก นะครับไม่ใช่อย่างที่ทำให้เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ทำรุนแรงเลยใช่ไหม นะทำเบาๆแต่ได้ผล ไม่ได้ต้องใช้ตัวเล็กๆเราก็ทำได้ คือแต่เราต้องเข้าใจโครงสร้างสรีระรู้จักโรครู้จักตรวจแยกโรคให้ได้เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด การที่จะเป็นหมอตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ยื่นออกมาด้านหลัง spinous process เห็นไหม จะเห็นว่าช่วง C นะฮะเห็นไหมจะเอียงมุมน้อย พอมาช่วงของอก thoracic นะเอียง ไอ้ปลายอยู่นี่แต่ตัวกระดูกอยู่นี่ เห็นไหมดูลักษณะของเขาแต่พอมาเป็น L 1 2 3 4 5 จะตรงมากขึ้น ปลายอยู่ตรงไหนตัวกระดูกก็อยู่ตรงนั้น นั้นการสมมติบางทีเราจะจัดกระดูกตรงนี้บางทีเรากดตรงนี้มันจะไปส่งผลอยู่ข้างบนเนี่ย นั้นเราต้องรู้โครงสร้างมาด้วยไง นะว่ากระดูกที่ไหนมันอยู่ตรงไหน เห็นไหมแต่ถ้าตรงนี้ก็จะตรงไปตรงมาบางทีเราจับตรงนี้โดน จับตรงนี้โดนพอเราเคลื่อนตรงนี้มันก็เข้าไปในนี้ได้ นั้นเมื่อกี้อาจารย์ที่กดเข้าไปคืออาจารย์กดตรงนี้ตรงนี้ จุดตรงนี้เพื่อจะไปขยับข้างใน นะมันก็ส่งผลไปได้ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่ออย่างที่บอกแล้วนะฮะ อันนี้ด้านข้างเห็นไหมครับ พอมองด้านข้างเหมือนสี่เหลี่ยมแล้วก็มีแท่งยื่นออกมานะก็มีช่องมีข้อต่อตรงด้านบนซึ่งก็ไปเชื่อมกับกระดูกด้านบนตรงนี้ เรียกว่า facet joint นะข้างล่างก็มีตัวที่จะไปเชื่อมกับท่อนข้างล่าง ถูกไหมเพราะท่อนแต่ละท่อนมันต้องมีตัวเชื่อม นั่นเองนี่ก็คือช่องนี้นั่นเองเนี่ยเขายื่นขึ้นมา มาเชื่อมกับตัวนี้ นะครับ ส่วนในตัวล่างก็คือตัวนี้ขอบนี้เขาก็มาเชื่อมกับตัวนี้แต่ตัวนี้มันอ้าไปเห็นไหม อันนี้มันอ้ามันผิดนะจริงๆต้องเชื่อมตัวนี้เชื่อมกับตัวบน เห็นไหมแล้วตัวล่างของเขาก็เชื่อมกับตัวล่าง เป็นข้อพิเศษอีกชนิดหนึ่ง ข้อเล็กๆอยู่ข้างในซึ่งมีความสำคัญมากเหมือนกัน นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นท่อนๆแค่นี้เอง มันจะมีความเชื่อมต่อระหว่างกันอีก งั้นคนจะบาดเจ็บส่วนไหนคือข้อนี้ข้อเล็กๆนี่แหละ เป็นอยู่ข้างในเลย นะนี่กล้ามเนื้อมันบังไง เวลาคุณกดมันไม่ถึงหรอก นะยิ่งกล้ามเนื้อแข็งๆมันก็บังหมดคุณก็ได้แก้แต่เส้นกล้ามเนื้อ นะ
ไม่ถึงตรงข้อ
ไม่ถึงครับไม่ถึงต้องจากวิชาเข้าไป ต้องเรียนเรื่องจัดกระดูกขยับกระดูกต้องไปเคลื่อนกระดูกมันอีกทีหนึ่ง
ใช้เวทมนต์
ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นทางวิชาการเรานี่แหละ
เรียน
นั้นกระดูกของเราก็มี body มี pedicle มีหลังคา มี transverse process มี spine อันนี้เราเรียก spine ตัวนี้ ที่ยื่นออกด้านข้างเนี่ยเราเรียก transverse เรียกตัวนี้อันนี้ transverse process ข้างๆอันนี้เรียกว่า spine ตัวนี้ นั่นเอง
ไปที่มันดู
Spine คือตัวยื่นเหมือนกับ spine ของ scapula ตัวนี้ก็เรียก spine เหมือนกัน spine scapula ยื่นออกมาเห็นไหมเราจะจับได้ง่าย ยื่นออกมาจับได้ไหม ง่ายแต่ไอ้ข้างในเนี่ยจับยากแหละ spine คือส่วนที่ยื่นออกมานะครับทีนี้มาดูโครงสร้างกระดูก จำนวนชิ้นสำคัญ กระดูกคอกี่ชิ้น7ชิ้น C1 C2 C1 ไม่มี C1 เนี่ยปมนี้อยู่นี่เลย จะไม่มีตัวยื่นสั้นมากดูแล้วจำไว้นะ ตัว transverse ตัว spine สั้นมากเลยอยู่ตรงนี้ นั้นเวลาที่เราคำเจอนี่คือ C2 แล้ว นะไม่เจอครับมันนี่ไงมันสั้นมากลึกมากไม่มีผลเราจะกด C2 นะวิเรียนวิชาจัดกระดูกจะต้องกดแต่ละข้อแต่ละข้อหมดเลย นะครับ C2 C3 C4 C5 C6 C7 นะ C7 คือตรงนี้ เพราะ7ชิ้น นะครับ7ชิ้น ส่วนกระดูกอกสันหลังช่วงอกมี12เริ่มตั้งแต่ T1 thoracic 1 T1 เนี่ยจะเห็นว่ามันเชื่อมกับอะไร T1 เชื่อมกับอะไร มีข้อต่อมาเชื่อมกับไม่ใช่ไห ซี่โครง ซี่โครงไหปลาร้าอยู่นี่ ซี่โครงซี่ที่1เพราะฉะนั้นบางคนเจ็บที่ข้อต่อนี้ก็มี เห็นไหมลึกไหมรายละเอียดมันลึกเนี่ยเพราะฉะนั้นที่เราจับที่เรากดบาพอกดลึกๆจะเจอแข็งๆระวังไปกดโดน rib ที่1ซี่โครงที่1คือตัวนี้นะครับ ที่เรากดบาเข้าไปใกล้ๆอู้ทำไมแข็งนึกว่ากล้ามเนื้ออัดเข้าไปในกระดูก เห็นไหมร่องไหปลาร้ามันอยู่ตรงนี้ มันเลยมาหน่อยไหปลาร้าอยู่ช่องนี้ แต่พอเลยเข้าไปมันจะมีซี่โครง คู่ที่1นะยื่นออกมามันจะใกล้ๆกับคอไหม ใกล้คอเลยใต้คางเลย เห็นไหมติดเลยเนี่ยใต้มาเลยเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นระวังการกดเข้าไปลึกก็จะไปกดโดนกระดูกท่อนนี้ได้ นะครับ อก12โครงสร้างอกกระดูกสันหลังช่วงอก12นะครับเขาต้องเชื่อมกับอะไรครับ ซี่โครงทั้ง12คู่12คู่ ฮะ12คู่เลยนั้นก็เรียงลงมาแต่สังเกตว่าสปายของเขาจะเริ่มเฉียงเรื่อยๆตั้งแต่ T2 T3 T4 T5 เริ่มเฉียงมากขึ้นเห็นไหม T6 โอ้โหอยู่นี่นะ ตัวกระดูกอยู่นี่ T7 T8 T9 T10 T11 T12 เห็นไหม ฮะ T12 ก็จะไปเชื่อมติดกับริบที่ 11 12 เหมือนกันซี่โครงลอยเห็นไหมซี่โครงลอยไม่ได้ติดอะไร ไม่ได้ไปเชื่อมติดข้างบน นั้นซี่โครงเราเองก็จะมี12คู่หรือ24ชิ้นแต่กระดูกสันหลังช่วงอกมี12ชิ้น นะครับอันนี้จำให้ดี ต่อมากระดูกสันหลังช่วงเอวก็มีกี่ชิ้นครับ5 1 2 3 4และ5เราก็เรียก L1 L2 L3 L4 L5 ก็ได้มาจากว่า lumbar lumbar หรือเอว นะครับส่วน sacrum กระดูกกระเบนเหน็บมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมและปลายก็จะเป็นกระดูกก้นกบ sacrum เดิมเนี่ยตอนเด็กๆมี5ชิ้น5ชิ้นแล้วมันแบ่งด้วยกระดูกอ่อนนี่กระดูกอ่อนพอโตขึ้นมันจะกลายเป็นกระดูกแข็งเชื่อมเป็น1เหลือ1ชิ้นแต่ยังมีร่องรอยอยู่แล้วมีรูของเส้นประสาทออกนี่ เห็นไหมเนี่ยเส้นประสาทออก ไอ้เส้นตรงเนี้ยมันควบคุมระบบการขับถ่าย ควบคุมระบบว่าสืบพันธุ์ นั้นในหลายวิชาบางทีนวดตรงก้น นวดตรงกระเบนเหน็บนวดกระตุ้นประสาทก็จะทำให้ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศได้
อาจารย์แล้วตรงนี้มันมีอันตรายไหมถ้าเกิดว่านวดนะ
นวดให้พอเหมาะเพราะมันบางมันกล้ามเนื้อน้อยกล้ามเนื้อมันจะอยู่กูเตียสตรงนี้ตรงนี้จะเห็นว่าที่เราจับแล้วเจอ ฮัลโหล เราจับแล้วก็เจอเลยไงเห็นไหม นะถึงแล้วจะไม่มีผิวหนังมีไขมันรองกล้ามเนื้อไม่มี กล้ามเนื้อไม่มีเกาะเลย มีน้อยมากนะครับจะเป็นเส้นเอ็นแล้ว นะส่วนใหญ่กล้ามเนื้อจะอยู่แถวนี้อยู่กับก้นนอกจากไกลจะก้นใหญ่มาคุมก็แล้วแต่ <laughs> นะครับ มี5นั้นกระดูก coccyx ว่างนอนก็ตื่นขึ้นมาเต้นแล้ว <laughs> coccyx หรือก้นโกก เดิมมี 3-4 ชิ้น 5 ชิ้นด้วยในเด็กแล้วก็พอโตขึ้นก็เป็นไงครับเชื่อมเป็นชิ้นเดียวเชื่อว่ากระดูกอันนี้ก็เกิดจากเมื่อก่อนเป็นหาง เราเป็นลิงใช่ไหมหางยาว พอไม่ได้ใช้นานๆมันก็หดเพราะฉะนั้นระวังอะไรไม่ได้ใช้นานๆก็จะหด <laughs> มันต้องใช้บ้างเนาะ ใช้มากไปก็ยาวอีกเนาะ
ไม่มีอะตึง
นะ
ไปตึง
ใช้จังเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยหดตัวไป แต่ก็เคยเจอคนไข้หลายคน
บางคนยาวๆนะอาจารย์
เจ็บตรงนี้ครับ
ใช่
แล้วมาอาการด้วยเจ็บสะโพกหมดเลย อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนั้น3 ขวบเขารักษาเวียนหาทุกหมอทั่วประเทศมั้งหมดไป 2-3 แสนมั้ง สาเหตุก็คือตัวเองเด็กคนนี้ตกรถแล้วก้นกก กระแทกอักเสบ แต่ไม่มีใครรู้เลย ไปหาหมอ มะเร็ง ก็หาว่าเป็นมะเร็งเด็กอายุแค่ 5-6 ขวบ ไปหาหมอลิซิดวงว่าเป็นลิซิดวงเอายาทาซะก้นไหม
สี่
นะเขาก็จะเดินเอียงแล้วนั่งไม่ได้เลยครับมาหาอาจารย์มาแรกเนี่ยนั่งยองๆเงี้ย พออาจารย์จะจับตรวจร้องไห้เลย ตอนนั้นมาหาด้วยประมาณ6 ขวบตอนอยู่คลินิกเก่า นะครับ ไปหาหมอไทยบางคนก็บอกเด็กมันเดินเอียงแกนสมองเอียงแนะนำให้ไปผ่าเก่งมาก <laughs> เนาะไปคิดไปได้ยังไง หมอกระดูกก็หาไม่เจอเอ็กซเรย์แล้วก็จะไม่เจอเพราะมันไม่ได้หัก แต่มันมีเอ็นมีอะไรที่ยึดที่อักเสบ แล้วเด็กก็โซนเล่นเดี๋ยวก็ตกอีกซ้ำอีกไม่ได้ซักประวัติคนไข้ดีพอ ปรากฏว่าอาจารย์แล้วกล้ามเนื้อมันก็เกร็งตัวนี่ ถูกไหมกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อกูติสอะไรต่างๆมันก็เกร็งก็เข้าใจผิด ที่ไหนได้พอตรวจการตรวจละเอียดกดเข้าไปเจอ ใช้อัลตราซาวด์รักษา ครั้งแรกพอทำแล้วรู้สึกไม่เจ็บเขาก็ร่วมมือแล้วโก่งก้นให้เลย พอรักษาครั้งต่อไปมาถึงก็กระโดดขึ้นเตียงยกก้นให้เลยทำ หายเลย ทำอยู่ประมาณ10กว่าครั้งก็ค่อยๆห่างนะคือทำครั้งแรกก็ทีๆแล้วตอนหลังก็นัดห่างนัดห่าง เพราะบางทีเขาไปเล่นพอเจ็บพอไม่เจ็บแล้วเขาไปเล่นตกมาอีกซ้ำมาอีกแม่ก็ทำไมไม่หายก็บอกคุณก็ลูกไปตกมาอีกมันยังไม่ 100%
ต้องทำยังไงนวดแล้วก็ประคบ
ต้องใช้อัลตราซาวด์เพราะตรงนี้มันไม่มีเนื้อ ตรงก้นนี่มันเป็นเอ็นมันเป็นเอ็นที่ยึดกระดูกการนวดของเราจะไม่ดีพอเพราะว่ามันบางทีนวดแรงทำให้ระบม ถ้ารู้หลักก็คือต้องใช้ความร้อนอย่างเดียวเลย ใช้ความร้อนประคบประคบอยู่บ่อยๆบ่อยๆลดการกระแทกเขาไปโรงเรียนเนี่ยเขาต้องทำเบาะพิเศษไว้เลยเบาะฟองน้ำพิเศษเลยนั่งไม่ได้ด้วยถ้าตอนเจ็บมากๆต้องนั่งยองๆนั่งยองๆเรียนอะนอนทำไงว่านอนโค้งๆแค่นอนก็ยังเจ็บอะ มันระบมมากจริงๆนี่แหละอาจารย์ เคสนี้ภาคภูมิใจมากว่าเราช่วยเขาได้มากๆเลย
ไม่ต้องผ่าตัดสมอง
ไม่ต้องผ่าตัดสมองบ้าบอกินยามะเร็ง12หม้อไปหาหมอที่ไหนไม่รู้หมอเมืองกาญหมอสมุนไพรอะไรไม่รู้เด็กเป็นมะเร็ง6 ขวบอ่ะ มันบ้าไหมล่ะ
ไปแบบจนทั่วเลยนะ
พูดถึงการวินิจฉัยนี่สำคัญนะอาจารย์
ถูกต้องถึงบอกเราต้องเรียนอะไรครับกายวิภาคสรีระให้เข้าใจ สิ่งที่คุณถามมาว่าคนไหนทำไมเป็นอย่างนี้ก็เพราะคุณยังไม่มีเบสิกตรงนี้ คุณก็เลยถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนี้ คือสิ่งที่อาจารย์สอนคือสอนให้พวกเราตรวจให้เป็น วินิจฉัยให้เป็นเพียงแต่ว่าวินิจฉัยแล้วมันยังตรงหรือไม่โอเคมาถามว่าหนูคิดอย่างนี้ เราคิดอย่างเงี้ยมันถูกไหมตามหลักถูกไหมโอเคได้แต่ไม่ใช่ถามว่ามันเป็นอย่างนี้ทำเป็นเพราะอะไรอย่าถามไม่อยากให้ถาม พวกเราเรียนระดับนี้เราต้องถามแบบว่าถามแบบมีกึ๋นหน่อย ถามว่าหนูตรวจแล้วนะหนูเช็คตรงนี้แล้วนะหนูเช็คมัดนี้แล้วนะมันไม่เห็นเป็นเลยโอเคอาจารย์ก็จะ ลึกเข้าไปได้แต่ไม่ถามว่าเนี่ยมันปวดอย่างเงี้ยเพราะอะไร ขอร้องอย่าถามต่อไปนี้ <laughs> ใช่ไหมพวกเราเรียนแล้ว
จำไว้
จำไว้เวลาคนนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะยังไงคุณยังไม่ได้ตรวจเลย ผมก็จะย้อนถามว่าคุณตรวจหรือยังเขาเป็นยังไงมาประวัติเป็นยังไงมา อาจารย์ไม่ใช่วิเศษนั่งทางในแล้วรู้ไม่ใช่
อาจารย์แล้วเคสที่ปริศนาเนี่ยเขาทำไมเป็น
อ๋อเป็นกล้ามเนื้อเขาใช้งานหนักแล้วก็ฮอร์โมนเพศ คือผู้หญิงเราพอหมดรอบเดือนแล้วฮอร์โมนเพศตก ฮอร์โมนเพศเดี๋ยวนี้จะเป็นตัวควบคุมการอักเสบในร่างกาย เวลาฮอร์โมนเพศตกปั๊บมันจะทำให้เกิดการอักเสบง่ายมาก แล้วเขาจะเกิดการอักเสบกล้ามเนื้อทุกเขาเรียกว่า โรคนี้เจอเป็นปัญหาทั่วโลกเลยนะ เป็น myofascial pain ประเภท
ทั้งร่างกาย
เกือบทุกมัดถูกต้อง เนื่องจากฮอร์โมนเพศครับตอนสาวๆตอนมีฮอร์โมนยังไม่เท่าไหร่ งั้นพวกผู้หญิงเราเนี่ย จะเห็นว่าที่มารับบริการเราเนี่ย หมดรอบเดือนเยอะถูกไหม ปวดเมื่อยแล้วปวดตรงนั้นปวดตรงนี้แล้ว กล้ามเนื้อมันเสื่อมนั่นเอง เนื่องจากฮอร์โมนไม่มีคุมอยู่ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่เหมาะสมอาหารที่เหมาะสมเป็นหัวใจสำคัญ แต่นี้เขาไม่ทำแต่งานขับรถเยอะๆเครียดเป็นปัจจัยเสริมทั้งนั้นถามว่าทำไมไม่หายเพราะตัวเขาเองเป็นตัวเอาโรคใส่
อืม
แต่ถ้าเขาอุ้ยไม่มีอะไรต้องทำละเช้าไปเอ็กซ์ไซส์ไปว่ายน้ำออกกำลังพอเหมาะกินอาหารรับรองไม่เป็น จะดีขึ้นเยอะ แต่ตราบใดที่ยังต้องอุ้ยคิดเงินคิดทองไอ้หนูนไอ้นี่ นะนั่งทำงาน fix ไอ้นี่รับรองก็เป็นลูกค้าเราตลอด <laughs> ใช่ไหมเราให้ความรู้นะแต่เขาทำไม่ได้
เกิดจากการใช้งานและการอักเสบเกิดแล้วทำให้มันเกิดการอักเสบใช่ไหม
เขาก็ ใช่กล้ามเนื้อมัน weak ลงแล้วก็มันอักเสบเรื้อรังแล้วก็จะเกิดเป็นที่เรียกว่า trigger point ถ้ากดเขาดีๆเนี่ยจะมี trigger point หมดเลยทุกมัดเลย
เอวเจ็บไปหมดเลยทุกส่วน
ถูกต้องทุกส่วนเลยครับ นี่แหละเป็นโรคจากภาวะความเสื่อมของร่างกายจากฮอร์โมนที่มันหมดไปด้วย นะฮะ
ผู้ชายเกิดขึ้นได้ไหม
น้อยผู้ชายน้อยเพราะมีฮอร์โมนเพศชายที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ถ้าจะเป็นก็คือเรื้อรังจริงๆอย่าใช้งานซ้ำๆซากๆจริงๆเป็นได้ แต่ไม่ได้รุนแรงเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยจะ weak เพราะฮอร์โมนเพศเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงเรากล้ามเนื้ออ่อนนุ่มและไม่ได้แข็งแรงเหมือนผู้ชาย เน้นไปทางสวยงามอะไรต่างๆถูกไหม แต่ผู้ชายเน้นความแข็งแรงความเป็นกล้ามเป็นอะไรมี power มีพลัง ตรงนี้ต่างหาก นั้นฮอร์โมนสำคัญด้วยนั้นผู้หญิงเราพอหมดรอบเดือนแล้วต้องมีฮอร์โมนโบราณเราก็จะมียาเป็นตัวเสริมเอาไว้อย่างพวกกวาวเครืออย่างพวกยาอายุวัฒนะทั้งหลายแหล่ เป็นตัวชะลอไว้ถามว่ามันช่วยได้ขนาดไหนก็ชะลอ แต่หัวใจก็คืออาหารการกินการออกกำลังกายจิตใจ สำคัญที่สุด ถามว่าเขาตัดตรงนี้ได้แล้วมาตัดไม่ได้ก็นี่แล้วละก็หมุนเวียนมาหาเราอยู่เรื่อย แน่นอน นะครับ
คะ
แน่นอนเป็นงั้นพวกเราจึง
อาจารย์คะ เมื่อเช้าเนี่ยที่ดูข่าวอ่ะที่คนนั้นน่ะเอว20อย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมีครบไม่ครบไหมคะอย่างเงี้ย
เอวเล็กๆก็เหรอคะ ก็มีมันเป็นโครงสร้าง
แค่ 20เองขนาดแต่สะโพกเขาโอ้โห
อายุ 20 มันดันไปสร้างส่วนโครงสร้างกระดูกเชิงกรานใหญ่ นะแต่ช่วงนี้เนื้อเขาอาจจะน้อยลงมันขยายผายมากไป นะฮะก็แล้วแต่
เหมือนหนังการ์ตูนเลย
<laughs> เหมือนหนังการ์ตูนเลย
เอว
แต่นี้มาดูกระดูกอกนะซึ่งเป็นถือเป็นกระดูกแกนกลางอย่างหนึ่ง กระดูกอกเนี่ยประกอบไปด้วยกระดูกซี่โครงกี่ชิ้น24แล้วกระดูกอะไรครับนี่เรียกกระดูกอะไร กระดูกหน้าอก กระดูกหน้าอกอีกหนึ่ง นะฮะซึ่งปลายสุดเราจะเรียกว่าอะไร กระดูกลิ้นปี่นี่คือนั่นเองตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นกระดูกอ่อนด้วยซ้ำลิ้นปี่คือปลายสุดเหมือนลิ้นปี่ไหม แหลมๆลิ้นที่เขาทำเป็น ที่เป่าปี่อ่ะเขาจะเสียบไว้ให้มันมีเสียงอ่ะ เหมือนเอาเหมือนเป็นเหลี่ยมๆขึ้นมาเห็นไหม เสียบเข้าไปเลยเรียกลิ้นปี่ นะครับไซฟอยหรือไซฟิสอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้ก็คือนี่ฮะแรกๆก็จะมีหลายชิ้นครับตอนเด็กๆนี่หนึ่งชิ้น นะหนึ่งชิ้น manubrium ตัวนะ body และปลายสุดเรียก xiphoid process นี่เอง แต่พออายุมากขึ้นเขาก็จะเชื่อมตัวกัน เขาก็จะเชื่อมตัวกันแล้วเลยนับเป็นหนึ่งชิ้นตอนเด็กๆจะแยกชิ้นนะเพราะจะมีกระดูกอ่อนแทรก พอโตขึ้นกระดูกอ่อนก็เปลี่ยนเป็นกระดูกแข็ง นั้นก็เลยเหลือหนึ่งชิ้น ตรงนี้เรา ตรงนี้ก็เลยเป็นเบ้า ฮะเป็นเบ้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อ ที่เป็นบุ๋มรอยข้อต่อให้กระดูกไหปลาร้ามาเกาะติด เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้มีผลต่อไหล่ด้วยเพราะไหปลาร้าไปเชื่อมกระดูกหัวไหล่เวลาเรายกข้อตรงนี้จะเคลื่อนด้วย มีการเคลื่อนไหวด้วยครับ บางคนเนี่ยยกแล้วเจ็บตรงนี้ ยกไหล่ไม่ได้เพราะเจ็บตรงนี้ ข้อตรงนี้มีการอักเสบอยู่ เราก็ต้องมารักษาที่ตรงนี้ ที่ยกโอ๊ะปวดโอ๊ะปวดจริงๆไม่ได้เกิดจากตรงนี้เลยเกิดจากมานี่เนี่ย มันมีกระดูกเชื่อมโยงกันเห็นไหม งั้นการที่เราเข้าใจสรีระ